รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ร่วมกับ S&C Emporium จำกัด โดย
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
ชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลาย
กวางจิรพันธ์สวัสดีค่ะ พบกับรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40 ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Bubble in the Forest จังหวัดนครปฐมที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ and restaurant ค่ะ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย บรรยากาศดีมากนะคะ กาแฟก็อร่อย อาหารก็อร่อยนะคะ ที่สำคัญบริการประทับใจมากเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้กวางจะไปกินไปเที่ยวไปจ่ายตลาดที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี ให้คำปรึกษาด้านภาษีอากรติดต่อที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เอาละค่ะถึงช่วงเวลาที่กวางรอคอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเค้กเจ้าของร้านคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านสวยมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นเจ้าของร้านสุดสวยของเรา ชื่อว่าร้าน Bubble in the Forest
ใช่ค่ะ
เล่าความเป็นไปเป็นมาหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องเป็นร้านต้องเป็นคอนเซปต์นี้คอนเซปต์ร้านคืออะไรได้แรงบันดาลใจมายังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ จากการที่ผู้หญิงทุกคนน่ะค่ะชอบไปคาเฟอยู่แล้ว ชอบถ่ายรูปใช
อยู่แล้วผู้หญิงทุก่คนต้องคาเฟ่ต้องถ่ายรูปและเช็คอิน <laughs>
ถูก ใช่ค่ะ ทีนี้เคก็เลยรู้สึกว่า เราไปมาหลาย ๆ ที่อะค่ะ ทุก ๆ ที่เนี่ยสวยแหละ แต่อาจจะยังไม่ถูกใจในสไตล์ที่เราชอบ เราก็เลยเอาความชอบของเราอะค่ะ
อืม
บวกนู่นผสมนี่กับเราทำอาหารเป็นอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรามาดิไซน์คาเฟที่เราแบบชอบ มุมที่เราแบบคิดว่ามันต้องปัง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจมาทำคาเฟโดยที่ อยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะออกจากกรุงเทพไม่ไกลมากครึ่งชั่วโมงเอ้ยขับรถแค่นิดเดียวเองก็มา enjoy ได้แล้ว เราก็เลยเอาคอนเซปต์นี้ค่ะมาทำเป็น Bubble in the Forest ค่ะ
เอาแล้ววันนี้พี่เค้กมีอะไรแนะนำบ้างคะอาหาร
ขออธิบายว่าร้านเราเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่คาเฟ่มีแค่เค้กมีแค่เครื่องดื่มเรามีอาหารเรียกว่าครบลายเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอีสานอาหารจานเดียวหรือว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยเรามีครบเลยค่ะแต่ว่า
อืม ว้าว
signature ของเราเนาะก็จะเป็นเมนูที่ผู้หญิงทุกคนต้องสั่งค่ะตัวนี้เลยจะเป็น
คืออะไรคะ
ส้มตำปลาร้าถาดทะเลค่ะ
ว้าวหน้าตาน่ากินมาก
เราก็จะเสิร์ฟนะคะพร้อมกับอาหารทะเลมากมายไม่ว่าจะเป็นแซลมอนนะคะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์กุ้งสดหอยแครงปลาหมึกแล้วก็กุ้งลวกนะคะคือเป็นเมนูจัดเต็มเลย
อืม อันนี้คือเมนูแรกที่ลูกค้ามาแล้วสั่งเยอะที่สุด
ทุกโต๊ะอะค่ะทุกโต๊ะต้องสั่งเป็น signature ใช่ค่ะ
ทุกโต๊ะต้องสั่ง โอเค และเมนูถัดไปล่ะคะ
อานะคะ
เห็นหน้าตาน่ารัก <chuckles>
ถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นเมนูย้อนวัยอะค่ะเหมือนเป็นให้เรานึกถึงวัยเด็กเราโตมาเนี่ยทุกคนต้องได้เล่นหยอดขนมครกไข่นกกระทาอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะ
ใช่ <chuckles>
นี่เราก็เลยเอาอันเนี้ยมาให้ลูกค้าได้เล่นเหมือนเป็นกิจกรรมในครอบครัวอะค่ะแบบพาลูกมาพาเพื่อนมา มาแบบว่าย้อนความหลังนะคะเราจะมีเตาให้ลูกค้าตอกเองเลยนะคะแล้วก็ตอกเองแคะเองกินเองเหมือนทำอาหารเองสร้างสัมพันธภาพทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะเมนูนี้ชื่อว่าไข่นกกระทา
ขออนุญาตนะ
in the forest ค่ะ
เห็นแล้วอยากเล่นเลยค่ะ <chuckles>
น่าเล่นไหมคะ
แล้วหนูต้องเล่นยังไงคะเนี่ย
นี่เลยค่ะเรามีเตาให้นะคะนี่แล้วเราก็หยอดเลยตอกเองหยอดเองจะไหม้หรือจะสุกแล้วแต่เราเลย
อ๋อ ตอกไข่ลงไป โอเค
ถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นเมนูสำหรับ ออกแนวอินเตอร์นิดหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ถูกกับปลาร้าก็จะเป็นแนวออกแนว ซี่โครงบาร์บีคิวค่ะเป็นอาหารที่ฝรั่งทานได้คนไทยทานได้เด็กน้อยอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยอันนี้นะคะเราจะ
อืม
อบจนซี่โครงเราเปื่อยแล้วแล้วเราก็จะแบบว่าให้ลูกค้ากินแบบนิ่มๆไม่ต้องแบบแทะยากนะคะบาร์บีคิวเป็นซอสเฉพาะของเราค่ะ
โอ้โฮสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
เมนูอาหารมีอาหารหลายประเภทหลายอย่างแล้ว ทางร้านก็มีเบเกอรีแล้วก็คาเฟด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรมาแนะนำบ้างคะวันนี้
วันนี้นะคะเราจะแนะนำเป็นเซตเค้ก in the forest นะคะก็เราจะเสิร์ฟนะคะเป็นเค้ก2ชิ้นชิ้นแรกจะเป็นเค้ก ไข่เค็มไชยาชีสเค้กนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็น coconut cream pie เราจะเสิร์ฟพร้อมกับเป็นบัวลอยไข่เค็มสมูทตี้ค่ะโดยเป็นซอสที่เป็นซอสสูตรของทางร้านเราเลย
ว้าว
กินบัวลอยไข่เค็มกับตัวชีสเค้กไข่เค็มเนี่ยนัวแล้วก็เข้ากันมากแล้วก็ตัดด้วยเค้กมะพร้าวค่ะหอมสดชื่น
นอกจากเมนูนี้แล้วมีอีกหนึ่งเมนูที่เหลือบไปเห็นแล้วน่าสนใจ นี่คืออะไรคะคุณเค้ก
อันนี้นะคะคือน้ำแข็งดอกไม้ค่ะจะเป็นน้ำดื่มเหมือนเป็น refreshing ให้ลูกค้าที่แบบมาเที่ยวแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยร้อนจังเลยอันนี้ก็จะเป็น
ให้ feel แบบ
น้ำ ใช่สดชื่นค่ะจะเป็นน้ำแข็งดอกไม้ที่ดอกไม้กินได้จริงนะคะแล้วเราก็จะใส่เป็นพีชโซดาเป็น
สดชื่น
syrup อะค่ะแต่ให้ลูกค้าได้เล่นเองเนาะก็จะทำอย่างงี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนี่นะคะเทโซดาลงไปเห็นไหมคะความซ่าของโซดา
อะฮะ ต้องเทโซดาก่อน
ใช่ค่ะเทโซดาก่อนปึ๊บนะคะ นี่ซาบซ่านะคะจากนั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น peach syrup ของเรานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้คอนเทนต์ไปหนึ่งกลุ่ม
สีสันน่ากินอะ
นี่เลยค่ะ พี่กวางลองชิมดูนะคะ refreshing สดชื่นนะคะ
มา
mix ก่อน
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
นี่นะคะ ไม่ว่าร้อนแค่ไหนนะคะ ก็คลายร้อนได้แน่นอน
เมนูคลายร้อน
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับหน้าร้อน <laughs> ร้อนมากๆเลยนะคะ มา
สดชื่นไหมคะ refreshing เราเลยแบบเดินถ่ายรูปมาร้อนๆ เจอนี้ปุ๊บ หายร้อนเลย
สดชื่นเลยค่ะ ร้อนมาทั้งวัน
ร้อนมาทั้งวันนะคะ
อุ๊ยอันนี้อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยหอมพีชด้วย
สวยด้วย อร่อยด้วย
ต้องรอน้ำแข็งละลายนะคะถึงจะกินดอกไม้ได้
มันก็จะเป็นดอกไม้ใช่ค่ะ แต่ส่วนมากเนาะสายคอนเทนต์เขาก็จะแบบ อุ๊ย ดอกไม้สวย happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกตรงที่ได้ทำเองด้วย
ใช่ค่ะ ได้ทำเอง
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นบัวลอยไข่เค็มสมูทตี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอสคาราเมลไข่เค็มที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองเลย เฉพาะเลยค่ะ
เก๋เวอร์ เอาไข่เค็มมาทำเป็นเครื่องดื่ม ไป รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย อุ้ยลงตัว ไข่เค็มทำมาเป็นของหวานได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ไข่เค็ม lover ก็จะชอบมากค่ะ จะสั่งกันแทบทุกโต๊ะเลย เพราะว่าเซตเค้กน่ารักด้วยแบบมีความแบบเสิร์ฟเป็นกระเช้าเหมือน afternoon tea แบบเนี้ยค่ะ ลูกค้าชอบ
อ๋อ ดอกไม้นี่กินได้ไหมคะ
ดอกไม้กินได้ค่ะ เป็นดอกไม้กินได้ทั้งหมดเลย
<laughs> เลิศ อาหารก็อร่อย เบเกอรี่ก็อร่อย เครื่องดื่มก็อร่อยนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วใครที่อยากจะมาแวะเนี่ยมายังไงคะ
ค่ะร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 นะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยมหิดลเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ากลัวจะหลงนะคะ ลูกค้าสามารถ search Google Map นะคะ Bubble in the Forest นะคะ แล้วก็ map จะพามาถึงเลย แต่ถ้าเกิดคนไหนสับสนก็สามารถสอบถามในแฟนเพจได้ค่ะลูกค้า เราเปิดนะคะ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ปิดทุกวันพุธค่ะ
10 โมงถึง 3 ทุ่มเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
10 โมงค่ะ 10 โมงใช่ค่ะ ปิดทุกวันพุธค่ะ
ปิดทุกวันพุธโอเค
<laughs>
<laughs> เริ่มสรวนแล้วนะคะหนูเอาวันนี้ขอบคุณคุณเค้กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะยังอยู่กับเชฟปึงสวัสดีค่ะเชฟปึง
สวัสดีครับผม
วันนี้เราสองคนนะคะอยู่กันที่ตลาดกิเลนสารยานี่เองค่ะวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างคะเชฟ
เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดดีกว่าครับเพราะตลาดที่นี่ใหญ่มากเลยครับ
โอเคค่ะหนูพร้อมแล้วงั้นไปเลยค่ะ
ไปเลยครับผม
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่ตื่นเช้ามาทำงานขายของสวดมนต์ไหว้พระเตรียมใส่บาตรทำบุญกันทุกคนนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้เราชาวยกโขยงยกขยี้ก็มีความสุขในการตื่นเช้า ให้คุณผู้ชมมาจ่ายตลาดกับเราเช่นเคย วันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่ตลาดสดกิเลน และตลาดสดศาลายาค่ะ โดยตลาดสดกิเลนเป็นตลาดสดใหม่ในย่านศาลายา ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่สะอาดมาก ที่จอดรถเยอะ แผงค้าอาหารการกินครบครัน ใครอยากได้อาหารอร่อยสินค้าดีก็ต้องมาที่ตลาดกิเลนกันเลย
ผมจะทำก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้งนะ
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้ง
โอเคเนี่ยซื้อปลาหมึกแช่นี่
โอเคค่ะ
นะครับปลาหมึกแช่นี่ขายยังไงอะ
วัตถุดิบของเราปลาหมึก
โลละ100เหรอ โอเคโอเค แล้วมีก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไหม
เราจะใช้เส้นเป็นเส้น
เส้นเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
ครับผม
อ๋อ
โอเคครับผมแล้วก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ขอดูครับ สีขาวมีไหม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นให้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาว2 ถุงนะแล้วจ่ายตังค์ก่อนแล้วกันนะ มา โอเค โอเคเดี๋ยวผมกลับมาเอาก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้สีขาวนะ โอเคครับผมมาเลย มีแล้วแต่นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้สีขาวนะไปเดี๋ยวเขาหยิบมาให้ไป
และช่วงนี้ถึงเวลาที่เชฟปึงจะทำเมนูความอร่อยจากปากซอย
เดี๋ยวไปข้างนอกเลยครับผม
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้ว แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผมเป็นเมนูราเมงคั่วไก่ครับส่วนผสมของผมก็มีเส้นราเมงสำหรับวันนี้ เส้นราเมงผมซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเป็นเส้นสดราเมงเส้นสดครับ แล้วก็ส่วนผสมก็มีเนื้อไก่ หอม พริกชี้ฟ้าต้นหอมซอสปรุงรสสาหร่ายไข่ไก่และวันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับ วันนี้ผมใช้ มันกุ้งเสวยตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ก่อนอื่นผมจะคั่วเส้นราเมงให้หอมก่อนครับ ผมตั้งกระทะให้ร้อนผมใส่ น้ำมันก่อนครับ มันเริ่มหอมแล้วครับผมก็จะใส่ มันกุ้งเสวยครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้ผมก็จะใส่ไข่ลงไปครับ หลังจากผมเอาเส้นราเมงพักทิ้งไว้แล้วผมก็จะมาคั่วไก่ครับ ผมก็จะใช้กระเทียมครับ ไก่เริ่มสุกแล้วครับผมก็จะเพิ่มมันกุ้งเสวยลงไปอีกหน่อยครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยอันนี้ของผมมีส่วนผสมของน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็น้ำปลาแล้วก็พริกไทยเลยครับเป็นซอสผัดสำเร็จรูปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่หัวหอมครับ ผมก็จะนำเส้นราเมงกลับมาที่เดิมครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่งาขาวกับงาดำคั่วครับ แล้วก็ต้นหอมครับ พริกชี้ฟ้าแดงครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใส
เรียบร้อยแล้วครับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้
ไปเที่ยวไป
ราเมงคั่วไก่ครับ
ไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ทำไมถึงเลือกของพันท้ายนรสิงห์อะคะ
เพราะว่ามันกุ้งเขาได้รสชาติครับไม่ต้องปรุงรสเขาปรุงรสสำเร็จในที่นี่เลยครับผม
ตื่นก็ยกกันไป
เคล็ดลับของเชฟ
ยกฟอร์มใหญ่
ก็จะเลือกวัตถุดิบดีๆนะคะ
เราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับเข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเช
ชิมขโมงชงเชง
งสวัสดีคุณอาทั้งสองท่านด้วยค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบพร้อมแล้วเรียบร้อยไปช้อปปิ้งที่ตลาดกันมาพร้อมทุกอย่างแล้วตอนนี้วันนี้เรามีเมนูอะไรมานำเสนอคะเชฟ
วันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้งครับ
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้ง
มันกุ้งครับผม
วัตถุดิบหลักของเรามีอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวเส้นไฮ้แล้วก็ใช้ปลาหมึกแช่ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้
ครับผมปลาหมึกแช่แล้วก็หัวหอม
แล้วก็ปลาหมึก ค่ะ
กระเทียมพริกชี้ฟ้า ต้นหอมขึ้นช่ายไข่ไก่ครับและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้
อะไรคะ
ผมใช้มันกุ้งเสวยตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
อ๋อมันกุ้ง
ครับผม
โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยอุปกรณ์เราพร้อมแล้ว
ครับผม อันนี้ผมก็จะผัดก๋วยเตี๋ยวให้มันหอมก่อนครับผม
ฮะ
ผัดก๋วยเตี๋ยวให้มันหอมก่อนครับคั่วให้มันหอมก่อนครับ
ผัด อ๋ อ
อันนี้ผมก็จะใส่กระเทียมสับครับ แล้วก็ตอกไข่ครับ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ลงไปครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านเราเลยนะ
เหมือนก๋วยจั๊บเหมือนครับผม
แป้งเดียวกันหรือเปล่าคะ คล้ายคล้ายเส้นก๋วยจั๊บ
ครับผม
อ๋อ เหมือนไอ้นั่นอะเหมือนเส้นต๊อกโบกีอะของเกาหลีอะ ไม่รู้ว่าใช้แป้งอะไรกันหรือเปล่า
อันนี้ผมจะคั่วให้มันหอมก่อนครับเหมือนกับว่าเราผัดเส้นใหญ่ปกติใช้เส้นใหญ่ใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็จะใช้เป็นเส้นก๋วยเซี่ยงไฮ้แทนครับ
อืม
แล้วก็ใส่หอมครับ
หัวหอมใหญ่ค่ะคุณอาหอมหัวใหญ่หัวหอมใหญ่ไปนะ <laughs> หอมหัวใหญ่โมเมนต์หัวหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ อันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน <laughs> คนอีสานเอิ่นหอมหัวใหญ่ มันกุ้งเสวย หนูยังไม่เคยชิมของนี่เลยค่ะ
ผมก็ใส่
พันท้ายนรสิงห์
ปลาหมึกแช่ด่างครับผม
ไปค่ะ
แล้วก็ผมจะใส่มันกุ้งเสวยครับ
ทำไมถึงเลือกของพันท้ายนรสิงห์อะคะ
เพราะว่ามันกุ้งเขาได้รสชาติครับไม่ต้องปรุงรสเขาปรุงรสสำเร็จในที่นี่เลยครับผม
อืม เคล็ดลับของเชฟ
ครับผม
ก็จะเลือกวัตถุดิบดีๆนะคะใช่ เฮ้ย สีสันเริ่มมาแล้ว กลิ่นก็เริ่มมาแล้ว
ครับผมหลังจากนั้นผมก็จะใส่ปรุงรสครับผมวันนี้ซอสปรุงรสของผม
ซอสปรุงรส
อันนี้ก็มีน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วน้ำปลาแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายครับ
เอาละค่ะในระหว่างที่เชฟนะคะปรุงอาหารให้เราได้ชิมกันก่อน
ก็
ได้ชิมกันเรามาคุยกันเรื่องนมดีกว่าค่ะคุณอายังไงที่มายังไงบ้างคะนม
ที่มานะ
ใช่ค่ะ
ก็มาจากจังหวัดราชบุรี
ใกล้ๆนี่เลย
หนองโพ
ค่ะ
หนองโพราชบุรีกับนครปฐม มันมีอาณาเขตติดต่อกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนครปฐมก็แน่นอนต้อง ทานนมหนองโพอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะนครปฐมนะทั่วประเทศไทยท่านดื่มนมหนองโพนะครับท่านยังมีโอกาสได้ส่งเสริม การศึกษาของนักเรียน ตั้งแต่ระดับประถมมัธยม อาชีวะ
ค่ะ
นะเพราะว่า พ่อหลวงเนี่ยได้ตั้งมูลนิธิพระบารมีปกเกล้า
ค่ะ
ทุกเดือนตุลาคมเดือนนี้นะ ก็จะมีการมอบทุนให้กับนักเรียนซึ่ง เป็นลูกของสมาชิกสหกรณ์ทุกปีเลยนะฮะปีหนึ่งเป็นร้อยๆทุน
อืม
เพราะนั้นท่านดื่มหนองโพแล้วท่านยังได้กุศลได้ส่งเสริม การศึกษาด้วยครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับผม อันนี้ผมก็ดับแก๊สแล้วครับผมตอนนี้ว่าผมคลุกเคล้าให้ทั่ว ขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะใส่ตั้งฉ่ายครับผม
นี่สุดท้ายนะ
ครับผมแล้วก็
หน้าตาเหมือนผัดซีอิ๊วจริงๆด้วยค่ะ
พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ต้นหอมครับผม
ว้าว เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนูนี้มีชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้งครับ
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ผัดมันกุ้งค่ะ
อันนี้หอมมันกุ้งครับ
หอมมันกุ้งค่ะใช่
อันนี้เมนูผัดง่ายๆไม่มีปัญหา
หอมมันกุ้ง เส้นเขาจะแบบกรุบๆไม่กรุบเกินไปแต่ว่าก็ไม่เละเกินไปนะคะ
ไม่เละเกินไปครับผม
ดีค่ะดีอร่อยเอาละค่ะเดินทางมาในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะขอบพระคุณคุณอาทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมสังเกตการณ์ความอร่อยครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเชฟค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่รังสรรค์เมนูอร่อยๆให้เราอีกแล้วและที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะคะในกาล่าเอ็นการ์เด้นค่ะ เอาละค่ะเวลาของพวกเราหมดแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40